สวัสดีครับ เรียนคณะทำงานคัดสรรเพชรพาณิชย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่าน กระผมชื่อนายอธิกร ทรายสมุทร บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการ ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตร ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการ ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา กลุ่มส่งเสริมและประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ระดับชำนาญการ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของจังหวัดเชียงราย ให้เข้มแข็งและแข่งขันได้ในเวทีระดับประเทศ และระดับโลกต่อไป กระผมมีผลงานดีเด่น และผลงานที่ได้รับรางวัลโดยเป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคมดังนี้ การลดค่าครองชีพประชาชน และการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตร กระผมรับผิดชอบดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ปี สองห้าหกห้า จังหวัดเชียงราย โดยได้จัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการครองชีพในราคาประหยัด ให้แก่ประชาชนได้แก่ เนื้อหมู น่องไก่ติดสะโพก ไข่ไก่ น้ำตาลทราย และสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัด ครอบคลุมพื้นที่ สิบแปด อำเภอของจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เป็นการเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาประหยัดให้แก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง โดยได้รับการตอบรับจากประชาชนในชุมชนและบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างดี อีกทั้งได้รับมอบหมายให้ดำเนินการในส่วนของการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตร การดำเนินการดูแลราคาสินค้าเกษตร โดยมีการประเมินสถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดสินค้าที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย เจ็ด ชนิดได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปาล์มน้ำมัน ลิ้นจี่ ลำไย และสับปะรดเป็นต้น ก่อนผลผลิตออกสู่ตลาดในระดับจังหวัด เพื่อดำเนินการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่หรือส่วนกลางทราบ มีการลงพื้นที่กำกับดูแลราคาสินค้า ต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร มีการประชาสัมพันธ์มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ด้านการตลาดของรัฐบาลให้เกษตรกรได้รับทราบ การสร้างความสามัคคีในองค์กร ร่วมแรงร่วมใจ และช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดปัญหาเรื่องร้องเรียน กระผมได้รับมอบหมายให้ดูแลรับผิดชอบในส่วนของการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน ตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยได้ปฏิบัติงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อเสนอแนะ และแนวทางเกี่ยวกับการพัฒนาและนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ให้การบริหารงาน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มงาน และสำนักงานในภาพรวม และเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก หรือ จี อี ซี ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีที่ผ่านมากระผมได้รับรางวัลขวัญใจสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย Popular Vote ภายใต้โครงการพาณิชย์คุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันพระปกเกล้าสำหรับทุนการศึกษาฝึกอบรมหลักสูตรภาษาจีนกลางสำหรับข้าราชการครั้งที่ สิบหก โดยสถาบันภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับใบประกาศเกียรติคุณเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดเชียงราย ขอบคุณครับ